สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งาน Genially ในหัวข้อ Infographic Infographic คือการนำข้อมูลมาเสนอใส่รูปแบบต่างๆ อย่างสร้างสรรค์ โดยการใช้ภาพในการสื่อสารให้เข้าใจง่ายขึ้นค่ะ คลิกที่ Create Genially ค่ะ เลือก Infographic นะคะ รูปแบบ เทมเพลต Infographic จะมีทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะคะ เลือก Vertical Infographic ค่ะ จะเป็น Infographic แบบแนวตั้งนะคะ เทมเพลตของ Genially จะมีหลากหลายรูปแบบค่ะ แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะคะคลิกดูตัวอย่างเสร็จแล้ว กดใช้เทมเพลตค่ะ คลิกที่เครื่องหมายบวกนะคะ Interactivity ค่ะ คือการโต้ตอบเทมเพลตเขาจะกำหนดมาให้แล้วนะคะ เราจะทำการปรับเปลี่ยนก็ได้ค่ะ พอปรับเปลี่ยนเสร็จแล้วนะคะ ก็กด Save คลิกที่ Info แล้วก็ทำการโต้ตอบค่ะ เราจะมาเลือก Windows นะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูลลงไปค่ะ โดยจะใส่รูปภาพนะคะพอปรับแต่งเสร็จแล้วทำการเซฟค่ะ เสร็จแล้วกด Save ค่ะ รูปภาพตัวการ์ตูนข้อความต่างๆ สามารถกำหนดแอนิเมชันในรูปแบบที่เราต้องการได้เลยค่ะ หรือจะคลิกเพิ่มการโต้ตอบก็แล้วแต่เราค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปจนครบตามที่เราต้องการเลยนะคะ infographics ใน Genially นะคะ จะเป็นรูปแบบการโต้ตอบค่ะ เรียบร้อยแล้วกด All Set นะคะ เลือก Present ค่ะ คลิกรายการที่หนึ่งนะคะ ดูรายการที่สองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ